สวัสดีครับ ตามติดกับ EP สอง นะครับ ในการเปลี่ยนหัวเผารถ Ford เครื่อง ดับเบิลยู แอล นะครับ โดยหัวเผาที่ใส่เป็นหัวเผาที่รีวิวไปจากคลิปที่แล้ว หัวเผาของ Mazda เครื่อง ดับเบิลยู แอล เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก่อนอื่นก็ทำการปลดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับ เพราะเราจะต้องทำการถอดหัวเผาออก ซึ่งหัวเผานี่จะมีไฟขั้วบวกไฟบวก สิบสอง โวลต์ สิบเอ็ด โวลต์จากชุด ชุดรถไฟของหัวเผาเนี่ยนะครับ จะเหลือประมาณ สิบเอ็ด โวลต์กว่า เราจะต้องปลดออกนะครับ ตอนนี้ไฟออก ปลดออกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการรื้อ รื้อชุด ไอ ดี ออกนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มทำการปลดตรงนี้ออกนะครับ อ่ะ นี่นะครับ หลังจากที่ผมได้คลายน็อตแล้วนะครับ ใช้เบอร์สิบทั้งหมดกล่องสีดำนี่มีน็อตทั้งหมดสามตัวนะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบทั้งหมด แล้วก็ตรงคอ ไอ ดี ตรงนี้ที่คอพาดนี่ก็มีน็อตสามตัวเหมือนกัน คือตรงนี้หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัว ทั้งหมดสามตัว แล้วก็คลายน็อตเบอร์สิบที่ข้อยางตรงนี้นะครับ สองอันนะครับผม จะทำการรื้อเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรารื้อแล้ว ก็จะต้องลืมบอกไปอีกอย่าง ต้องถอดท่อหายใจออกจากท่อ ท่อข้าม ท่อไอดีข้ามนี้ด้วยนะครับ การปลดคลิปล็อกตัวนี้คลายถอยลงไป ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าหัวเผาเนี่ยจะใช้มีตั้งแต่สูบ สูบสี่นะครับ สูบสอง สูบ สูบสอง สูบสาม สูบหนึ่งเนี่ยจะใช้เบอร์เจ็ด น็อตเบอร์เจ็ดทำการ น็อตเบอร์เจ็ดทำการขันที่หัวเผานะครับ แต่ตัวของหัวเผาเองจะเป็นน็อตเบอร์สิบสองครับ หลังจากที่เราปลดขั้วแบตเตอรี่ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอดนี่นะครับ ก่อนจะทำการเอาน็อตของหัวเผาออกนะครับ ก็ต้องให้พระเอกของเราอะนะครับ โซเน็ก ฉีดน้ำร่องให้เกลียวมันคลายนะ เพราะว่ารถคันนี้มันตั้งแต่ซื้อมามันยังไม่เคยเปลี่ยนหัวเผาเลย แม้กระทั่งน็อตที่หัวขั้วไฟเบอร์เจ็ดก็เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้นะครับ ใช้เบอร์สิบสองนะครับ หลังจากถอดหัวออกไปแล้วนะครับ หัวไฟเบอร์เจ็ด ใช้เบอร์สิบสองถอดนะครับ โดยใช้สเปรย์โซเน็กฉีด ฉีดให้มันลื่นนะครับ แล้วก็หมุนเข้าหมุนออกเพื่อล้างเกลียวไปในตัวครับ ทำทีละสูบครับ จนจบครับ แล้วค่อยเอาหัวมาวัด แต่วัดไปแล้วนะครับ ว่ามันขาด เดี๋ยวจะวัดให้ดูใหม่อีกรอบนะครับ อ่ะครับ หลังจากที่เราถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ น็อตเบอร์สิบสองถอดแล้วนะครับ รวมทุกอันนะครับ สูบหนึ่งออกมาแล้วนะครับ สูบสองออกแล้ว สูบสามออกแล้วนะครับ สูบสี่ก็ออกแล้วนะครับ ต่อไปเราจะถอดหัวเก่าออกไปวัดนะครับ มาแล้วนะครับ หัวเผาถอดมาเปรียบเทียบกันให้เห็นเลยนะครับอันนี้หัวเผาเก่า อันนี้หัวเผาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูนะครับ ว่า ของใหม่กับของเก่ามันเป็นยังไงนะ นี่นะครับ นะครับ นะครับ นี่ดูดู ดูของใหม่ก่อนนะครับ ค่าความต้านทานต้องขึ้นนะครับ อ่าขึ้นแล้ว โทรศัพท์มองไม่เห็น ขึ้นแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งโอห์มกว่านะครับ มีค่าความต้านทานนะ อันนี้ไม่มีเลยนะครับ บอดสนิทนะครับของเก่า ของเก่านี้บอดสนิทเลยนะครับ ตายสนิทเลยนะครับ เปลี่ยนมิเตอร์ใหม่นะครับดูมิเตอร์นี้ดูง่ายๆ ครับ นี้นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ นี้ขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับของใหม่ ของใหม่ยังไงก็ขึ้นนะครับ ของเก่าไม่ขึ้นเลยนะครับ อ่าไม่ขึ้นหัวหนึ่ง อันนี้ตายครับ ตายสาม ขึ้นหนึ่งหัวนะครับ ตายสามนะครับ รู้สึกจะสูบสองใช้ได้นะครับแต่ก็ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ <laughs> ไหนๆก็ถอดแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คความเรียบร้อยของขั้วไฟ ไม่ได้ไปสัมผัสโดนกับตัวถังอันไหน ขันตึงพอประมาณแต่ก็ไม่หลวมเกินนะครับ นะครับเดี๋ยวจะลองติดเครื่องแบบไม่ได้ใส่กรองอากาศไม่ดูนะครับ นะครับ โอเคครับ นี่นะครับใส่ขั้วแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมจะไปสตาร์ทดูนะครับ นะครับ เปิดครับหัวเผา ครับรอหัวเผาดับ ติดแล้วนะครับชึ่งเดียวเองนะครับ โอ้โห นี่นะครับหัวเผาใหม่ติดง่ายด้วยนะครับ โอ้โหดูครับ นี่ครับ โอ้ติดง่ายครับ ทนใช้มาอยู่ตั้งนานเหลือหัวเดียว <laughs> ได้เหลือสองหัวตอนนี้เหลือหัวเดียวก็เลยไม่ติด นี่ครับติดดีนิ่มมากเลยครับเป็นไงครับ รีวิวการเปลี่ยน หัวเผาของ Ford ดับเบิลยู แอล โดยใช้หัวเผาของ Mazda ดับเบิลยู แอล Fighter ดับเบิลยู แอล นะครับ ใช้งานได้เหมือนกันครับราคาแพง กว่าหัวของญี่ปุ่นเล็กน้อยแต่ก็อายุการใช้งานทนทานกว่าครับผม นี่รถผมยังปิ้งๆอยู่เลยนะครับนี่การประกอบเครื่องนะครับประกอบเครื่องไม่ได้ใช้งานอะไรเลย ผมจบรายงานรีวิว การเปลี่ยนหัวเผา Ford ดับเบิลยู แอล เพียงเท่านี้ครับโปรดติดตามชมคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ